บางอย่างแล้วนะ
ถ้าจะต้องสูญเสียคนสัก 3%
ทุกคนก็รู้ว่าเขาเอาตาย
ก็กลายเป็นโฆษณาชวนเชื่อ
เป็นทุกอย่างในประเทศไทย
รัฐธรรมนูญก็ยังร่างไม่เสร็จ
ตำรวจเริ่มปั่นป่วนนะ
ความเชื่อเป็นเรื่องของเรา
แล้วก็กลับมาสู่ระบบเผด็จการ
ทหารคุมการเลือกตั้ง
คือถ้าไม่ทำเลยมันก็ตาย
ก็มีการตีนั่นก็เริ่มเลิก
แกก็ไป ที่
แล้วด้วยนะกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญเนี่ย
ตายก็เราก็เอาศพเนี่ยแบกหามไปทั่ว
ทหารและตำรวจออกปราบฝูงชนบนถนน โดยใช้ทั้งอาวุธปืน รถถัง และเฮลิคอปเตอร์ มีการต่อสู้ปะทะกันตลอดสายถนนราชดำเนิน ตั้งแต่ผ่านฟ้าจนถึงสนามหลวง นักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชน ก็เริ่มตอบโต้กลับรุนแรงมากขึ้น มีการยิงและปาระเบิดขวด ตอบโต้ทหารตำรวจเป็นบางจุด มีการบุกเข้ายึดและทำลายสถานที่บางแห่งที่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเผด็จการคณาธิปไตย บางคนได้ขับรถเมล์ รถขยะ และรถบรรทุกน้ำมันของเทศบาล วิ่งเข้าชนรถถัง ศพวีรชนที่สละชีวิตหลายคน ถูกแห่เพื่อเป็นการประจานความทารุณของทหารตำรวจ และชักชวนให้ประชาชนร่วมต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ส่วนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักศึกษาก็ลำเลียงผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลศิริราชทางเรือตลอดเวลา ทั้งหมดคือข้อความที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา พิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญครั้งประวัติศาสตร์ ในการต่อสู้ของนักศึกษาที่ต่อต้านอำนาจเผด็จการทหาร และเราก็มีความรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์เนี้ยเพียงแค่นั้น
บ่ายวันที่ 29 เมษายน 2516 เจ้าหน้าที่รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์เบลลำหนึ่งของกองทัพบก หมายเลขทบ 6102 ตกที่เขตอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิต 6 คน และพบซากสัตว์ป่าจำนวนมาก โดยเฉพาะเนื้อขากระทิงขนาดใหญ่หลายกล่อง ปืนล่าสัตว์หลายกระบอก อุบัติเหตุครั้งนั้นมีที่มาจากคณะนายทหาร และนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่กว่า 50 คน ที่เดินทางไปตั้งค่ายพักแรม ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งที่มีความพยายามขัดขวางโดยเจ้าหน้าที่อุทยาน สื่อมวลชน และนิสิตนักศึกษาชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติ หลังเกิดเหตุจอมพลถนอมกิติขจรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ปฏิเสธการไปล่าสัตว์ป่าในเขตทุ่งใหญ่นเรศวร แต่กลับระบุว่าเป็นการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจลับเกี่ยวกับความมั่นคง และการรักษาความปลอดภัยแก่นายพลเนวิน นายกรัฐมนตรีพม่า ซึ่งเดินทางมาเยือนประเทศไทยในเวลานั้นพอดี การชี้แจงดังกล่าวส่งผลให้เกิดความไม่พอใจในหมู่นักศึกษาศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย หรือสนท.ในขณะนั้นนำมาสู่การประชุมจัดอภิปรายโดยมีประชาชนให้ความสนใจนับหมื่นคน ต่อมาศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยจึงร่วมกับชมรมอนุรักษ์พิมพ์หนังสือบันทึกลับจากทุ่งใหญ่ออกเผยแพร่ข้อความในหนังสือเล่มนี้เขียนว่าด้วยสถานการณ์ในทุ่งใหญ่ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจจึงเสนอต่ออายุการทำงานของกระทิงจ่าฝูงเป็นเวลาอีก1 ปีจากสภารักษาความปลอดภัยแห่งชาติกระทิงซึ่งเป็นการล้อเลียนเปรียบจอมพลถนอมกิติขจรนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดเหมือนกระทิงที่จะต้องเกษียณอายุเมื่อต้นปี 2516 แต่สภากลาโหมกลับมีมติต่ออายุราชการให้อีก1 ปีโดยอ้างว่าสถานการณ์ทั้งภายในและภายนอกประเทศยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ บันทึกลับจากทุ่งใหญ่ส่งผลให้มีการคัดชื่อนักศึกษา 9 คนออกจากมหาวิทยาลัยด้วยข้อหาว่าเป็นการเสียดสีรัฐบาลและเป็นจุดเริ่มต้นของการประท้วงทางการเมืองครั้งใหญ่ 14 ตุลาคม 2516
ประชาชนต้องการรัฐธรรมนูญ น้ำตาเราตกใน เมื่อไร้รัฐธรรมนูญ เอาอำนาจของเราคืนมา ชาติใดไร้รัฐธรรมนูญ ประชาชนต้องสูญเสียเสรีภาพ อำนาจต้องมาจากประชาชน ไม่ใช่ปืน นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง ช่วยกันคิดคำขวัญ และเขียนโปสเตอร์ลงบนกระดาษ แข่งแผ่นใหญ่บ้างก็ตอกกระดาษลงบนแผ่นไม้ มีข้อความเขียนว่า ประชาชนต้องการรัฐธรรมนูญ น้ำตาเราตกใน เมื่อไร้รัฐธรรมนูญ เอาอำนาจของเราคืนมา ชาติใดไร้รัฐธรรมนูญ ประชาชนต้องสูญเสียเสรีภาพ อำนาจต้องมาจากประชาชนไม่ใช่ปืน เมื่อถึงวันเดินขบวน ในช่วงแรกของการเดินขบวนก็เป็นไปได้ด้วยความสงบ มีการแจกใบปลิวปราศรัยรณรงค์ให้แก่ประชาชน ซึ่งก็ได้รับการตอบรับด้วยดี แต่เมื่อขบวนเดินมาถึงบริเวณสี่แยกประตูน้ำ ขนาดเลี้ยวไปทางถนนราชปรารภก็เกิดเหตุชุลมุน ตำรวจได้จับกุมแกนนำรวมเป็น 13 กบฏ รัฐธรรมนูญ ตำรวจพาพวกเขาไปที่กรมตำรวจปทุมวัน แจ้งข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคณะปฏิวัติ เนื่องจากการชุมนุมการเมืองเกิน 5 คน รวมถึงข้อหาการกระทำเป็นกบฏ ภายในราชอาณาจักร หนึ่งในผู้ต้องหาถึงกับถามด้วยความสงสัยว่า กบฏได้อย่างไร เดินแจกใบปลิวแค่นี้
รัฐบาลเริ่มออกชี้แจงเหตุผลในการจับกุมว่า เพราะพวกเขาถูกยุยงปลุกปั่นจากนักการเมือง พบหลักฐานมีแผนการล้มล้างรัฐบาล รัฐบาลเริ่มออกข่าวหนักมากขึ้นว่า ผู้ต้องหามีแผนการล้มล้างรัฐบาล เพราะพบเอกสารเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ รัฐบาลจึงกำลังพิจารณาตั้งข้อหาการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์เพิ่มเติม ทว่ามีการโต้แย้งจากคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยว่า หลักฐานต่างๆที่ตำรวจตรวจค้นมาได้เหล่านั้นเป็นหนังสือตำราเรียนห้องสมุด ซึ่งมีตราประทับของห้องสมุดมหาวิทยาลัยชัดเจน เย็นวันนั้นมีข่าวว่ารัฐบาลจะใช้มาตรา 17 โดยนายกรัฐมนตรีจะออกคำสั่งเด็ดขาด มอบอำนาจให้ตำรวจสอบสวนผู้ต้องหาอย่างไม่มีเวลากำหนด และสั่งห้ามเยี่ยม ห้ามประกันเด็ดขาด มีข่าวจากการประชุมข้าราชการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีได้พูดในประชุมว่า พร้อมการจัดนิสิตนักศึกษาออกไป 2% ของนักศึกษาแสนคน เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู วิทยุกรมประชาสัมพันธ์ก็ออกข่าวชี้แจงว่าการที่รัฐบาลจับบุคคลทั้ง 13 คนนั้น เป็นการกระทำที่ถูกต้อง เพราะก่อความไม่สงบในบ้านเมือง และมีหลักฐานการกระทำความผิดชัดเจน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์งดการสอบนักศึกษาเริ่มชุมนุม เรียกร้องปล่อยตัว 13 กบฏนักเรียน นิสิต นักศึกษา ประชาชน ได้รวมพลังชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลอย่างหนัก ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด จนถึงช่วงค่ำ รัฐบาลจึงได้พยายามเจรจากับศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย โดยยืนยันว่าการจับ 13 กบฏรัฐธรรมนูญนั้นเป็นไปตามกฎหมาย เพื่อรักษาความสงบของบ้านเมือง
การชุมนุมประท้วงต่อรัฐบาลยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง และมีผู้ชุมนุมมากขึ้นทุกขณะ รัฐบาลมีทีท่าผ่อนคลายลงและยอมรับให้มีการประกันตัว แต่ไม่ใช่การปล่อยตัว เรื่องนี้ผิดปกติ เพราะรัฐบาลมีทีท่าแข็งกร้าวมาตลอด แต่ตอนนี้กลับยอมให้ประกันตัว ซึ่งหากทั้งหมดยอมรับการประกันตัว ก็หมายความว่า ยอมรับข้อกล่าวหาทั้งหมด เท่ากับยอมรับความชอบธรรมในการจับกุม ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้แต่แรก การประกันตัวนี้เป็นกลยุทธ์ของรัฐบาล 13 กบฏรัฐธรรมนูญ จึงเห็นพ้องต้องกันไม่ยอมรับการประกันตัว และจะอยู่ที่นี่จนกว่ารัฐบาลมีคำตอบแน่ชัดเรื่องรัฐธรรมนูญ ตำรวจบังคับให้พวกเขาออกจากที่นี่ อ้างว่ามีคนมาประกันตัวแล้ว ตอนแรกพวกเขายืนยันที่จะอยู่ต่อ ไม่ยอมไปไหน แต่ตำรวจปรี่เข้ามาอย่างขึงขัง ตรงรี่เข้าคว้าตัว พร้อมข้าวของสัมภาระมุ้งหมอน ฉุดกระชากลากถูเราออกไป ทั้งหมดจึงยอมออกจากห้องขัง แต่ข่าวร้ายที่สุดก็คือ มีเสียงประกาศอยู่ทางด้านขวาดิน บริเวณสี่แยกวังสวนจิตรลดา เสียงประกาศกำลังโจมตีแกนนำผู้ชุมนุม โดยเฉพาะเสกสรรประเสริฐกุล ไม่ว่ายอมสลายการชุมนุม ทั้งเรื่องที่จบไปแล้วระหว่างผู้ชุมนุมกำลังสลายตัวเกิดการปะทะกัน ตำรวจระดมยิงแก๊สน้ำตากระหน่ำฟาดประชาชนด้วยกระบอง ส่งผลให้เกิดการจลาจลขนาดย่อมๆในหลายจุด ทำให้มีผู้คนบาดเจ็บล้มตาย
เมื่อถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ยินเสียงผู้คนที่พลุกพล่านว่า ตำรวจมันมาถล่มพวกเรา ทั้งแก๊สน้ำตา ทั้งระเบิด เด็กผู้หญิงมันยังตีและถีบตกน้ำ มันฆ่าพวกเรายิงทิ้งกลางถนน เวลาประมาณ6 โมงเย็นวิทยุออกข่าว จอมพลถนอมกิติขจรลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่วีระโอสถานนท์กล่าวว่า เพียงแค่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่อำนาจยังอยู่ในมือยังดีใจไม่ได้ อาจเกิดเหตุอะไรขึ้นได้ตลอดเวลา เมื่อราว1 ทุ่มมีประกาศพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี มีความคิดเห็นว่าสัญญาธรรมศักดิ์เป็นบุคคลที่เหมาะจะมาคลี่คลายสถานการณ์ โทรทัศน์ประกาศข่าวว่าจอมพลถนอมกิติขจร จอมพลประภาสจารุเสถียรและพันเอกณรงค์กิติขจรลาออกจากข้าราชการทุกตำแหน่งและเดินทางออกนอกประเทศแล้ว 14 ตุลาการตื่นตัวของประชาชนทั่วประเทศครั้งนี้ ตื่นขึ้นมาเพื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญ เรียกร้องสิทธิเสรีภาพ เรียกร้องประชาธิปไตย กระทั่งต้องเอาชีวิตและเลือดเนื้อเข้าต่อสู้ เป็นวีรภาพและวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่เคยปรากฏบนผืนแผ่นดินไทย หรือที่ไหนๆในโลก เป็นการประกาศก้องไปทั่วฟ้าดินว่า ที่ใดมีการกดขี่ที่นั่นย่อมมีการต่อต้าน ที่ใดมีเผด็จการที่นั่นย่อมมีการต่อสู้ ขอให้เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ ขอให้ประชาธิปไตยไทยสถิตสถาพรไปตราบนิรันดร์